สวัสดีค่ะ พบกับ SonyaVariety นะคะ มาอัปเดตกันเรื่องของ covid สิบเก้า กันนะคะ แพทย์จุฬาได้ออกมาเผยว่าเชื้อระลอกใหม่ดุกว่าเดิม ชี้ว่าอยู่นานออกอาการเร็ว สัปดาห์นี้เคสหนักใน ไอ ซี ยู จะเพิ่มขึ้นค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์โอภาสพุทธเจริญ ชี้ว่าโควิดระลอกใหม่ เชื้อดุกว่าเดิม อยู่ในร่างกายได้นานขึ้น วัยรุ่นที่สุขภาพแข็งแรงดี ก็เกิดปอดอักเสบได้ สอดคล้องกับข้อมูลประเทศอังกฤษ สายพันธุ์ บี หนึ่งหนึ่งเจ็ด วิธีลดอัตราการเสียชีวิต ป้องกันแพร่เชื้อในชุมชน และกระจายวัคซีนที่เป็นสิ่งสำคัญในการลดความรุนแรงของโรคค่ะวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์โอภาสพุทธเจริญ หัวหน้าศูนย์โรคอุบัติใหม่ทางคลินิก โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุถึงความรุนแรงของโรคโควิดระลอกนี้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงไป เชื้อดุกว่าเดิม เชื้ออยู่ในร่างกายได้นานขึ้น จากเคส สองร้อย กว่ารายในระลอกนี้ที่โรงพยาบาลนะคะ หนึ่ง ปกติโดยทั่วไปถ้าเป็นเชื้อระลอกแรก เจ็ด วันแล้ว เชื้อจะน้อยลง แม้ว่าตรวจ พี ซี อาร์ บวก แต่จะเพาะเชื้อไม่ขึ้น แต่เชื้อระลอกนี้ สิบ วันแล้ว ยังเพาะเชื้อขึ้นอยู่ แสดงว่าเชื้ออยู่ในร่างกายได้นานขึ้น สอง รอบก่อนๆ ไม่ค่อยเห็นวัยรุ่นที่สุขภาพแข็งแรง เกิดปอดอักเสบ แต่รอบนี้พบมากขึ้นกว่าเดิมนะคะสาม หลังจากที่ติดเชื้อไปแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์ คนที่มีความเสี่ยงเกิดอาการรุนแรงจะเริ่มมีอาการให้เห็น แต่รอบนี้เร็วกว่าเดิม ไม่ถึงสัปดาห์ก็เริ่มมีอาการมากขึ้น การอักเสบเกิดขึ้นเร็ว การให้ยาต้านไวรัสกับยาสเตียรอยด์ต้องพร้อม การวินิจฉัยปอดอักเสบต้องทำได้เร็ว สี่ ปริมาณเชื้อในโพรงจมูกและเสมหะมีมากกว่าเดิม เชื้อกระจายได้ง่ายห้า สัปดาห์นี้เป็นต้นไปเราจะเห็นว่าเคสหนักใน ไอ ซี ยู เพิ่มมากขึ้นค่ะ จากที่เห็นก็น่าจะสอดคล้องกับข้อมูลในประเทศอังกฤษนะคะ ที่มีเชื้อสายพันธุ์ บี หนึ่งหนึ่งเจ็ด ระบาด พบว่าควรมีวิธีเพื่อลดอัตราการเสียชีวิต ได้แก่การป้องกันการแพร่เชื้อในชุมชนด้วยมาตรการต่างๆ รวมถึงการกระจายวัคซีนที่เป็นสิ่งสำคัญในการลดความรุนแรงของโรคด้วยค่ะ SonyaVariety ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ SonyaVariety และรับฟังข่าวสารในช่วงต่อๆไปด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ